สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาริยารักษาโฉม ประธานนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหม้อสิงห์ไคโรงเรียนของเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนและผลักดัน ให้มีการดำเนินงานตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติ โดยมีส่วนร่วมให้นักเรียนคุณครูผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพ และโรงเรียนของเราจึงมีการพัฒนาด้านสุขภาพ และภาวะสุขภาพของนักเรียนดีขึ้น ลดอัตราการเกิดโรคต่างๆ เรามาดูกันสิคะว่าโรงเรียนของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้าง
ปัญหาด้านสุขภาพและพฤติกรรมที่เสี่ยงของนักเรียน เป็นปัญหาที่โรงเรียนให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาโรคในในช่องปาก มีปัญหาเหงือกอักเสบ ฟันผุ การเลือกซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ การมีพฤติกรรมเสี่ยงทั้งในเรื่องของการสูบบุหรี่ การดื่มสุรา รวมทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ยังไม่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และสุขภาพ การตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของตนเองและชุมชน ประกอบกับสภาพแวดล้อมในเขตบริเวณของโรงเรียน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ทำนา บางคนเล่นการพนัน ดื่มสุรา จึงไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่ด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนและตนเองเท่าที่ควร
จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น โรงเรียนจึงได้ดำเนินการเรื่องการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนอย่างจริงจัง เพื่อแก้ปัญหาและเสริมสร้าง ปลูกฝังสุขนิสัยที่ดี ให้สามารถพัฒนาสุขภาพของตนเองอย่างยั่งยืน โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบการพัฒนาส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียนขึ้น โดยใช้แนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ของสำนักส่งเสริมสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข การดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ภายใต้องค์ประกอบของการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สิบ ประการ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่กระบวนการของกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เพื่อเป็นทิศทางแก่โรงเรียน
องค์ประกอบโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ทั้งสิบประการ แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นองค์ประกอบด้านกระบวนการ ได้แก่นโยบายของโรงเรียนและการบริหารจัดการในโรงเรียน อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นองค์ประกอบด้านการส่งเสริมสุขภาพ อันเป็นส่วนที่จะช่วยให้การดูแลและส่งเสริมสุขภาพของเด็กและบุคลากรมีความสมบูรณ์ครบถ้วน ได้แก่การบริการอนามัยโรงเรียน สุขศึกษาในโรงเรียน โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย การออกกำลังกาย การเล่นกีฬาและนันทนาการ การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ และการส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน ที่ทำหน้าที่ฐานรองรับองค์ประกอบอื่นๆ อันเป็นแนวคิดสำคัญที่มุ่งให้โรงเรียนและชุมชนร่วมกันทำงาน เพื่อให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพที่ยั่งยืน โดยมีแนวทางการดำเนินงานทั้งสิบองค์ประกอบดังนี้
องค์ประกอบที่หนึ่ง นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนกำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน ซึ่งจะส่งผลต่อกิจกรรม และการจัดสรรทรัพยากรเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ และถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน จัดองค์กรและระบบบริหารงานเพื่อให้การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีความต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำแผนงาน โครงการส่งเสริมสุขภาพ การจัดองค์กรรองรับแผนงาน และการนิเทศติดตามประเมินผล องค์ประกอบที่สาม โครงการร่วมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนได้กำหนดโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่ดำเนินการร่วมกันระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และสมาชิกของชุมชน ตั้งแต่เริ่มวิเคราะห์สภาพและสาเหตุของปัญหา ร่วมวางแผนในการดำเนินงาน ร่วมดำเนินงาน ร่วมตรวจสอบทบทวน ร่วมแก้ไข พัฒนา และปรับปรุง องค์ประกอบที่สี่ การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะ เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพกาย จิต และสังคม รวมถึงการป้องกันโรคและอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ทั้งต่อนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
โรงเรียนก็มีรั้วรอบทั้งสี่ด้านนะครับมีไม้ดอกไม้ประดับมีต้นไม้ร่มรื่นจัดตกแต่งสวยงามนะครับเพื่อความปลอดภัยเรายังมีน้ำดื่มที่สะอาดผ่านเครื่องกรองที่ได้รับมาตรฐานมีน้ำใช้เพียงพอสำหรับการบริโภคในโรงเรียนสำหรับประปาเราก็จะทำขึ้นเองนะครับห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะมีการกำจัดขยะที่ปลอดภัยถังขยะก็มีฝาปิดมิดชิดไม่มีแมลงหรือสัตว์รบกวนนะครับมีมาตรการความปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมทางกายภาพรวมถึงสภาพโครงสร้างอาคารที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการพลัดตกของเด็กจากที่สูงโรงเรียนก็มีเก้าอี้โต๊ะหรืออุปกรณ์การเรียนที่ปลอดภัยนะครับไม่มีชำรุดถ้าชำรุดเราก็นำไปซ่อมแซมนะครับมีการดูแลตรวจสอบสายไฟอย่างสม่ำเสมอเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดเราก็ซ่อมแซมนะครับอยู่ตลอด
องค์ประกอบที่ห้า บริการอนามัยโรงเรียน โรงเรียนจัดให้มีบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับนักเรียนทุกคน ได้แก่ การเฝ้าระวังภาวะสุขภาพ การตรวจสุขภาพ และการรักษาพยาบาลเบื้องต้นในโรงเรียน
โรงเรียนจะทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย และนำผลการทดสอบมาประเมินสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ให้สอดคล้องกับการประเมินในแต่ละด้าน คือ หนึ่ง ด้านความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตและหายใจ สอง ด้านความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ สาม ด้านความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อ เมื่อครบทั้งสามด้านจึงถือว่านักเรียนผู้นั้นผ่านเกณฑ์ สรุปผลการประเมินเป็นรายบุคคล รวมเป็นระดับห้องเรียน ชั้นเรียน และภาพรวมของโรงเรียนตามลำดับ จากนั้นก็นำไปหาค่าร้อยละ
องค์ประกอบที่ หก สุขศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านอุ่มเม่าสิงห์ไคล จัดกิจกรรม สุขศึกษา ทั้งในหลักสูตรการศึกษา และผ่านทางกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อมุ่งให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และมีทักษะสุขภาพ และทักษะชีวิต ที่นำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมต่อการมีสุขภาพดี
โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมห้าห้องชีวิต เพื่อให้ความรู้และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนทุกคน ส่งเสริมนิสัยที่ดีแก่นักเรียน ฝึกนิสัยให้เป็นคนรักความสะอาด มีระเบียบวินัย พูดจาสุภาพอ่อนน้อมตรงต่อเวลา และยังสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วย
องค์ประกอบที่ เจ็ด โภชนาการและอาหารปลอดภัย ส่งเสริมให้นักเรียนมีภาวะการเจริญเติบโตสมวัย โดยจัดให้มีอาหารที่มีคุณค่าต่อสุขภาพ สะอาด ปลอดภัย ให้กับนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
อาหารกลุ่มผัก เป็นแหล่งของวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร ช่วยทำให้ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ เผาผลาญพลังงานและสารอาหารสมบูรณ์มากขึ้น ช่วยในการขับถ่าย โรงเรียนเน้นการประกอบอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบ เพื่อส่งเสริม ให้เด็กนักเรียนมีสุขภาพดี ได้รับสารอาหารครบถ้วน
โรงเรียนของพวกเรามีบริการโรงอาหารสำหรับนักเรียนและคุณครูอย่างเพียงพอ พวกเราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันที่สะอาดมีคุณค่าและถูกสุขอนามัย หลังจากนั้นก็จะแปรงฟันโดยแยกเป็นชั้นเรียน หลังจากทำกิจกรรมแปรงฟันเสร็จ ก็จะทำกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าห้องเรียนทุกวันค่ะ
โรงเรียนมีนโยบายให้งด หรือจัดจำหน่ายอาหารว่าง เครื่องดื่ม หรือขนมที่มีไขมันสูง และมีรสเค็มจัด หรือหวานจัด โดยมีการสำรวจอาหารกลางวัน อาหารว่างที่จัดบริการ รวมถึงขนมขบเคี้ยวที่จำหน่ายภายในโรงเรียน หากสำรวจพบ ให้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ ร้านค้า เปลี่ยนเป็นอาหารว่างชนิดอื่นแทน และอธิบายให้นักเรียนทราบถึงอันตรายจากการบริโภคอาหารดังกล่าว องค์ประกอบที่ แปด การออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชน เข้ามาใช้สถานที่และอุปกรณ์ หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นตามความเหมาะสม
โรงเรียนได้จัดสถานที่อุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายกีฬานันทนาการไว้อย่างเพียงพอนะครับแล้วก็มีการ มาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเช่นพื้นสนามกีฬาก็จะเอาทรายไปรองไว้เพื่อดูดซับ พลังงานจากการ ตกกระแทกเพื่อให้ เครื่องเล่น ได้ปลอดภัยและจัดอย่างถูกวิธีเครื่องเล่นที่ชำรุดเราก็ ไม่ใช้นะครับมีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปใช้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่เด็กรวมทั้งสนามกีฬาอื่นๆก็ จะ มีความปลอดภัยนะครับ
องค์ประกอบที่ เก้า การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม โรงเรียนจัดระบบบริการให้คำปรึกษา แนะแนว และช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพจิต และภาวะเสี่ยง รวมทั้งพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียน องค์ประกอบที่ สิบ การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อกระตุ้น ส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียน มีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม ส่งผลดีต่อสุขภาพของตนเอง และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนในโรงเรียน
โรงเรียนชุมชนบ้านเม่าสิงห์ไคล ตระหนักเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนและสมาชิกในชุมชน ทั้งในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะ เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพของนักเรียน เฝ้าระวังและแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ คุ้มครองผู้บริโภคในโรงเรียน เสริมสร้างสุขนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียน ตามแนวทางสุขบัญญัติแห่งชาติค่ะ
การเสริมสร้างสุขภาพกับการศึกษา เป็นสิ่งจะต้องดำเนินการควบคู่กันไป การพัฒนาเด็กและเยาวชน จึงอยู่ที่กระบวนการจัดการศึกษาและการสร้างสุขภาพภายใต้ความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นับตั้งแต่ระดับครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และองค์กรในท้องถิ่น ซึ่งจะต้องมีการประสานความร่วมมือ ประสานผลประโยชน์ที่เอื้อต่อการพัฒนาเด็กให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและปลอดภัย
ค่ะและกิจกรรมทั้งหมดนี้ก็คือกิจกรรมของโรงเรียนของพวกเราได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง และพวกเราก็จะพัฒนางานด้านสุขบัญญัติให้ดียิ่งขึ้น เพื่อมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันเด็กหญิงอาริยารักษาโฉม ในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านหม้อสิงห์ไค ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง สวัสดีค่ะ